โอเคได้
เอิร์ธนำ
ไปลุย
มาเอิร์ธ
มา
อ่ะเอิร์ธ
ลุยกันเถอะ
เอิร์ธไม่เดิน
นะอ้าวเดี๋ยวทำไมตัวผมไม่ขยับ
เอิร์ธ
ทำไมตัวผมไม่ขยับอ่ะ อ๋อผมหยิบผิดจอย
เอิร์ธ
<laughs> เมนอุ้ยพี่ตรงนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยลาวา
ลาวาเหรออุ้ย
มันไหล
ลาวาไหล
งานเข้า
แล้วมันไหลถึงไหนอ่ะ
ทำประตูด่วนทำประตูด่วน ทำประตู
ประเด็นคือมันไหลถึงไหนพี่
ไหลถึงฐานเลย
แย่แล้ว แล้วเราจะกั้นยังไง
ประตูไงประตู
โอเคเอ้ยประตูกันไฟว่าเมื่อกี้
เออ
ไฟไม่สามารถเข้ามาได้เราจะทำประตูทันหรือเปล่า
ทันเอิร์ธทำ
พี่มันรูมันเอ้ย ลาวาหยุดแล้วป่ะน่ะ ไม่หยุดมันมาเรื่อยๆเลยพี่สร้างเพิ่ม
อ้าว
<laughs> ด่วนๆเลยด่วนๆเลย
เร็วเร็ว
ด่วนๆเลย
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน สร้างเสร็จยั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 ง
เอาแล้วอะไรแต่เอาแล้วใครไปตีนี่แตกอ่ะ
กูยังไม่ได้ตีเลยเดี๋ยวมันยังบินไม่ถึงพี่มันยังบินไม่ถึงแย่แล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เขาหา
เดี๋ยวก่อน
เร็วกันประตูเร็ว
เยอะแยะหน้ากิลด์ไปคนเดียว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อย
พี่
โอ้ my god
เรานี่เรา นี่เราจบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
อ้า
เราทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ
วลาก่อน
เราทำได้แค่ดู ไม่ผมคิดว่าเป็นแร่เมื่อกี้มันเป็นสีทองทอง <laughs> ผมคิดว่าเป็นแร่ทอง
โอ้ my god
ไม่อยากจะแบบ
ทำไมมันไหลมาขนาดนั้นอ่ะ
คนนี้ออน
ทำไมมันไหลมาขนาดนี้ก่อน <laughs> ทำไมมันไหลทั่วได้ขนาดเนี้ย เวอร์มากเลยอะ <laughs> มันไหลเวอร์มากเลยอะพี่ แล้วมาให้เราเกิดตรงนี้อีกเหรอ
โอ้ โอ้
เหมือนให้เรามาตายเพิ่มเล่นๆอะ
อือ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 
<laughs> โอเคพี่ เราแม่งดูแม่งกินแบบเราไปเต็มเลย
โอ้โห